สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 20 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อคืนนี้นะครับผมได้ทำกิจกรรม Treasure Hunt El Dorado กับกิจกรรม Weekend Tournament ไปนะครับก็รวม 2 กิจกรรมไว้ในคลิปเดียวเลยนะครับแต่ว่ากิจกรรม Weekend Tournament นะครับก็คือมีข้อมูลผิดพลาดนิดหน่อยนะครับก็สืบเนื่องมาจากว่ามันเพิ่งจะเข้านะครับก็เลยยังไม่ได้ลองเล่นก็เลยมีผิดพลาดบ้างนะครับก็เลยคลิปนี้ก็เลยกะว่าจะมาทำคลิปซ่อมให้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่ากิจกรรม Weekend Tournament มันมีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมนี้เขาจะให้เราเล่นทั้งหมด 3 วันนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่สุดสัปดาห์นะครับอาทิตย์หนึ่งก็จะเล่นได้แค่ 3 วันนะครับเขาจะเปิดให้เราเล่นได้แค่เฉพาะวันพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ3วันนะครับเมื่อเข้ามาตอนแรกมันจะไม่เป็นหน้านี้นะครับมันจะมีทั้งหมดมันจะเป็นหน้าแรกก่อนนะครับเขาจะให้เราเลือกเล่นระหว่าง ทีมที่เป็นให้เราจัดทีมที่เราเล่นในหมวดของ VSA กับหมวด Head to Head นะครับเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกเล่น VSA หรือเล่น Head to Head นะครับเมื่อเราเลือกไปแล้วนะครับมันเลือกฟรีนะครับก็เมื่อเราเลือกไปแล้วนะครับเขาก็จะให้นักเตะเรามา 11 คนนะครับก็เป็นทีมในอีเวนต์ของเขานะครับก็เป็นการ์ดของอีเวนต์ของเขานะครับเขาให้เราสร้าง line up ขึ้นมาใหม่1 line up นะครับเพื่อจะเอามาเล่นในหมวดนั้นนั่นเองนะครับถ้าเลือกหมวด VSA ก็เล่น VSA ไปนะครับก็ถ้าเล่นเป็น Head to Head ก็จะเล่นเป็น Head to Head ไปนะครับก็เมื่อจัดทีมได้แล้วนะครับเขาก็จะให้เราเล่นนะครับในการเล่นของเขาในแต่ละครั้งนะครับมันจะต้องใช้ WT Ticket นะครับที่เขาแจกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าในหมวดของ Head to Head หมวด VS ก็ถ้าเกิด ทำได้ตามเงื่อนไขของเขาเขาก็จะแจกอยู่นะครับตอนแรกนะครับเมื่อวานนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแจกบ้างนะครับในการเล่นในแต่ละครั้งก็ต้องใช้ WT Ticket อันนี้นะครับอย่าง ครั้งละ2อันนะครับก็ พูดง่ายๆว่าใช้ตั๋ว เล่นแทนสายฟ้านั่นเองนะครับเมื่อเราเล่นมาชนะนะครับเราก็จะได้เป็นตัว WT Point นะครับถ้าชนะได้20นะครับ ถ้าเสมอก็ได้8นะครับถ้าแพ้ก็จะได้4นะครับก็สำหรับของหมวด VSA ก็น่าจะเท่ากันนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้กด VSA ก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันได้เท่าไหร่เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเอา WT Point นะครับมาแลกนักเตะซึ่งมันก็เขาจะมีนักเตะให้เราแลกหลายลีกเลยด้วยกันนะครับ ก็อันนี้ดูอันนี้ก่อนนะครับก็เป็น Overall 72 นะครับก็เป็น นักเตะจากลีก ปกตินะครับก็คือเป็นการ์ดปกติที่การ์ดของเขานั่นเองนะครับ ก็72บวกก็ต้องใช้8อันนะครับ ใช้25นะครับโทษทีนะครับก็มี70ก็มี80บวกด้วยนะครับ ถ้าเป็น84ก็จะต้องมี160เลยนะครับ ขยับมานี้เป็นนักเตะ จากลีกานะครับก็เป็นสายลาลิก้านะครับก็มี13ก็ได้77บวกนะครับ ก็ถ้ามี5ก็ได้64บวกนะครับ ช่องนี้ก็เป็นแชมเปี้ยนชิพนะครับลีกอังกฤษนะครับต้องใช้10นะครับถึงจะได้76บวก4ก็ได้71บวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลีกฮุนไดนะครับ ก็ตามนี้นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นลีกเคลีกนะครับ ก็จะจัด แลกตัวนักเตะเราก็ไปจัดทีมกันขึ้นมานะครับก็เขาก็มีและซื้อด้วยนะครับ 1,250 ก็จะสามารถซื้อได้ WT Point คูณ30นะครับ หรือ 6,250 ก็จะได้150เลยนะครับ แล้วก็มาดูอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักเตะประจำเดือนนะครับมันจะเปลี่ยนทุกๆ24วันนะครับเดือนนี้เขาก็จะมีให้แลกนะครับ เป็นมาโกอาเซนซิโอนะครับ overall 100นะครับสำหรับเดือนนี้ตัวท็อปนะครับ ตัวต่อมาก็เป็น97นะครับนักเตะสเปนนะครับ ต่อมาก็97เช่นกันนะครับเป็นเม็กซิโกนะครับ CM ต่อมานะครับก็เป็น97อีกเช่นเคยนะครับเป็นนักเตะจากอังกฤษนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็น97นักเตะจากออสเตรเลียนะครับใช้ ในการแลกแต่ละครั้งก็ใช้30นะครับแต่อันนี้มันจะต้องใช้ ตัว WT Premium Point นะครับซึ่ง WT Premium Point นะครับได้มาจากไหนนะครับก็คือมันจะได้มาจาก ช่องนี้นั่นเองนะครับ ช่องนี้นะครับก็เหมือนลักษณะเหมือน Star Pass นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราแลกมี WT Point ครบ25มันก็จะปลดล็อกนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นสายฟรีก็จะได้แค่แถวบนนะครับเหมือนลักษณะเดียวกับ Star Pass นะครับ ถ้าเป็นคนที่คนซื้อ149บาทข้างล่างก็จะสามารถแลกรับได้ทั้งบนข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างก็จะมีจำนวนเงินด้วยนะครับมี Epic Point ด้วยนะครับ แล้วก็มี WT Jacket Ticket ด้วยนะครับ สำหรับอันนี้เขาก็จะสามารถดูวิดีโอได้นะครับเพื่อแลกรับ ticket นะครับก็เป็นตั๋วนะครับสำหรับเอาไว้เล่นนะครับใน1ตานะครับ ซื้อได้2ครั้งนะครับ ต่อ1วันนะครับแล้วก็จะมีใช้ coin ซื้อด้วยนะครับ1ครั้งต่อ1วันมันเช่นกันนะครับ ก็นักเตะ ดาวเด่นนะครับก็ประจำเดือนมันก็จะมีเดี๋ยวก่อน24วันมันก็จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่านี่มันเขียนว่าเดือน1นะครับก็น่าจะมีเดือนที่2ต่อนะครับ WT Point ซื้อได้นะครับ 3,750 นะครับคูณ10นะครับ เพื่อแลกรับตัวพรีเมียมนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ store นิดนึงนะครับ สำหรับ store นะครับ Weekend Tournament นะครับก็มี 149 บาทนะครับ ก็สามารถซื้อเป็น Unlock Battle Pass นะครับ แล้วก็เป็น WT Point คูณ 25 นะครับ VP 500 นะครับ 149 ก็คือเมื่อกี้นี้เองตัว Water Pass ที่แถวตารางเมื่อกี้นี้นะครับ ขยับต้องต่อมามี 29 บาทนะครับ ซื้อเพื่อแลกรับนักเตะนะครับ โอ้88บวก67 66 674 โอ้หลายคนเลยนะครับ แล้วก็มี VP Point นะครับ 29 บาทเองนะครับ ช่องถัดมาก็เป็น 29 เช่นกันนะครับ ก็เป็นนักเตะ มีโกมีกองหลังมีมิดฟิลด์มี อะไรแตกต่างกันไปนะครับ 60 บวกนะครับ ผมก็จะข้ามไปหลักๆเลยนะครับ เราก็จะมาดูแพ็คใหญ่เลยนะครับ ผมก็จะข้ามมาดูหลักๆนะครับ อันนี้ 149 บาทนะครับ ก็จะเป็นนักเตะจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วก็ช่องถัดมาก็จะมีนักเตะจากลาลิก้านะครับ แล้วก็มีจากลีกอื่นนะครับ มาดูแพ็ค ใหญ่นะครับ 599 บาทนะครับ ได้ 74 บวกเลยนะครับ ก็เป็นนักเตะลาลิก้านะครับ เป็นลีก 2 นะครับ มีมิดฟิลด์มีกองกลาง มี VP 2,000 ด้วยนะครับ ข้ามมาที่ช่องใช้เพชรแดงซื้อได้นะครับ ก็เพชร 1,250 ซื้อได้ 30 VP point นะครับ ก็ข้ามไปหลักๆเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีอันสุดท้ายก็เป็นพรีเมียมนะครับ ก็เป็น premium point นะครับ WT Premium Point คูณ 10 นะครับ 3,750 ใช้เพชรแดงซื้อนะครับ แล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Weekend Tournament นะครับ ก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่คลิปแรกในคลิป เอลโดราโดนะครับ ช่วงท้ายๆก็อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ก็ทำแก้ไขให้แล้วนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกด like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับข้อมูลถ้าอะไรมีอะไรข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติม หรืออะไรที่ผิดพลาดแก้ไขผมก็จะคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็อ่านคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ